จังหวัดอุบลราชธานีเปิดงานเสวนาจุดเทียนธรรมอุบลราชธานี เมืองกัมมัฏฐานโลกครั้งที่ 2 หัวข้อ สัมมาวาทะ สติ สันติสุข สันติภาพ วันที่ 12 มิถุนายน 2568 เวลา 13 นาฬิกา ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นายภูสิทธิ์น้อยโสภากุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธาน เปิดงานเสวนาธรรม ธรรมวิชัย สู่ศตวรรษแห่งธรรม ครั้งที่ 2 ภายใต้หัวข้อ สัมมาวาทะ สติ สันติสุข สันติภาพ ต่อเทียนธรรม อุบลราชธานี เมืองกัมมัฏฐานโลก ร่วมกันจุดพลังศีลธรรม ให้รุ่งเรือง มุ่งสู่สันติสุข และสันติภาพอย่างยั่งยืน โดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 มูลนิธิหลวงปู่มั่นภูริทัตโต 150 ปีชาตกาล จังหวัดอุบลราชธานี และภาคีเครือข่ายกำหนดจัดขึ้น ซึ่งมีเป้าหมายวางรากฐานทางศีลธรรม เพื่อก้าวเข้าสู่ศตวรรษแห่งธรรม ร่วมกับเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศ ณ ห้องบอลลูมซี โรงแรมยูเพลส มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ภายในงานได้รับเกียรติจากพระเดชพระคุณพระเมธีวรญาณ รองเจ้าคณะภาค 10 พระครูปลัดสุวรรณอดิเรกคุณ พระเถรานุเถระ พร้อมด้วยดร.สุภชัยวีระภุชงค์ เลขาธิการสถาบันโพธิคยา 980 หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วม กิจกรรมครั้งนี้นับเป็นการสานต่อความสำเร็จจากโครงการธรรมยาตราครั้งที่ 3 และพิธีจุดเทียนธรรมครั้งแรกในปี 2567 ซึ่งได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายหลากหลายภาคส่วน และสร้างแรงศรัทธาอย่างล้นหลามในพื้นที่
แล้วประชาชนจะต้องมีความเข้าใจเข้าถึงหลักธรรม และใช้ธรรมะเป็นอำนาจไม่ใช่ใช้อำนาจเป็นธรรม ศาสนาต่างๆเนี่ยก็คือสอนให้คนเป็นคนดี